สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะ วันนี้นะคะ การเอารถตู้พรีเมียม 11 ที่นั่ง มานำเสนอลูกค้าอีกแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าลูกค้านี่ให้การหากันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้การก็มีรถสภาพสวยๆ มานำเสนอลูกค้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะจะเป็น Hyundai H-1 Elite นะคะ เป็นปี 2020 นั่นเองนะคะ แต่การต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะจะผลิต 2018 จดทะเบียนปี 2020 นะคะ และคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดด้วย และที่สำคัญนะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 1,180,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้สีสวยมากๆจะเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ แต่นะคะการต้องบอกเลยว่าสำหรับราคานี้นะคะ ลูกค้าจะได้ของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ 200,000 บาทไปด้วยนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ นั่นก็คือโปรโมชั่นพิเศษของการขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ พอลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วจ่ายเพียงแค่ 1,180,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีประกันป.1 1 ปีเต็มนะคะ และคันนี้นะคะของแต่งก็คือโอ้ยางใหม่ปี 2021 นะคะ แล้วก็ช่วงล่างที่แต่งมาแล้วนะคะ อย่างดีมาเลย มีทีวี 2 จอ ทีวีจอหน้าทีวีเพดาน แล้วก็นะคะจะมีระบบ Cruise Control แล้วด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าออปชั่นของแต่งของแถมที่การให้นี่ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆ เพราะว่ามูลค่าเกือบ 200,000 บาทกันเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 19,000 บาทต่อเดือน สูงสุดเอาไปได้7ปีและดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 3.59% เท่านั้นนะคะ พิเศษทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์จริงๆนะคะ และของแต่งของแถมก็คุ้มค่ามากๆสำหรับคันนี้รถสภาพสวยๆสีสวยๆการต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ และคันนี้นะคะจะเป็นโฉมปัจจุบันของตัว H1 นะคะ และจะเป็นเครื่อง A2 แล้วด้วยนะคะ 175 แรงม้านั่นเอง และเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบคันนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอย่างที่การบอกนะคะ ลูกค้าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ ไม่ต้องดาวไม่ต้องแบบว่าจ่ายแวต 7% กันเลยอ่ะเข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่โฉมปัจจุบันนะคะ เขาก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้ การต้องบอกก่อนนะคะ คุยถึงตัว H1 นะคะ ไม่ใช่ตัว Staria นะคะ อันนี้คือจะเป็นโฉมของตัว Hyundai H1 นะ ที่จะเป็นโฉมปัจจุบันก็คือกระจังหน้าเขาจะ minor change เป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่สวยมากๆนะคะ อันนี้โลโก้ Hyundai เลย นี่การให้ดูเลยนะคะ และในส่วนของตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนี่สวยมาก และไฟนะคะ รุ่นนี้นี่คือความยอดนิยมนะคะ ก็คือดีไซน์ใหม่ในส่วนของกระจังหน้าไฟหน้านั่นเองนะคะ ตัว Minor Change อันนี้ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก และสำหรับสีนะคะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ สีสวยมากๆ จะเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงิน สีนี้ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งมันได้ความหรูหรานะคะ สีนี้เนี่ยนะคะขับไปไหนนะคะ ผู้บริหารหรืออะไรคือความหรูหราแน่นอนนะคะสองดูแลง่ายนะคะริ้วรอยเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เวลาเราโดนสะเก็ดหินโดนรอยขีดข่วนอะไรเนี่ย สีเทาหรือสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะดูแลง่าย ไม่ค่อยเห็นริ้วรอยนะคะ อันนี้สีเนี้ยเป็นสีที่การชอบมากที่สุดนะคะ หรือลูกค้าบางท่านแบบไม่ค่อยชอบล้างรถนะ การบอกเลยว่าเหมาะกับสีนี้มากๆนะคะ เพราะเขาจะใหม่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ แม้จะโดนฝุ่นโดนขี้โคลนเล็กน้อยโดนอะไรนะ บอกเลยว่าสีนี้ดูแลง่ายมากๆ แล้วก็หรูหรามากๆนะคะ ความสวยของสีคันนี้การบอกเลย การให้ 95 98 เลยริ้วรอยน้อยมาก แล้วก็สีสวยมากๆนะคะ นี่ลูกค้าไล่มาเลยนะคะ และสำหรับแม็กนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแม็กตัวลาย Minor Change แล้วนะคะ ก็คือติดรถมาเลยจะเป็นแม็กลาย two-tone นะคะ สีเทาดำแล้วก็โครเมียมนั่นเองสวยมาก แล้วยางการต้องบอกเลยว่าเป็นยางของโยโกฮาม่าปี 2021 นั่นเองนะคะ โอ้โห ยางสวยมากลูกค้าดูเลยนะคะ สภาพคือบอกเลยนะคะว่าได้ยางใหม่อีกแล้วคันนี้นะคะ แล้วตัวกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ นี่จะมีกันสาดฮุนไดสีดำเลยนะ สีสวยมากลูกค้าดูเลยนะคะ สีแบบว่าริ้วรอยน้อยมากๆจริงๆนะนี่ และในรุ่นนี้นะคะ กระจกตรงนี้ เขาสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าแบบว่าถ้าลงภายในรถนะคะ มีกลิ่นเราสามารถที่จะเปิดได้นะ อันนี้คือข้อดีเลย ไล่มาเลยโหสีสวยมาก และไฟท้ายนะคะ การต้องบอกเลยว่านี่เห็นไหมคะลูกค้า อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Minor Change นะคะโฉมปัจจุบันคือไฟสวยมากนะคะ จะเป็น Hyundai นะคะ ที่การบอกจะเป็นนิดนั่นเองนะคะ คือตัว H1 นะคะ จะเป็นรุ่นของ 11 ที่นั่ง และคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกอาจะติดตั้งเพิ่มนั่นก็คือทีวี 2 จอ จอหน้าจอเพดานแล้วก็จะติดกล้องหลังเพิ่มด้วยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้ทั้งกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ครบมากๆ มันจะดีดขึ้นมาเองเลยลูกค้านะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยนะ อันนี้เปิดง่ายมากๆ เดี๋ยวการจะให้ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คก็เลยดีกว่านะคะนี่อันนี้จะเป็นฝากระโปรงหลังนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คไม่มีไขนะคะ เดิมๆทุกจุดนะคะนี่บอกเลยว่าเดิมๆสภาพสวยมากนะคะ การให้ดูเลยนะคะนี่และคันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นเบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่งนะคะนี่จะเป็นเบาะสีเบจหรือสีครีมนั่นเองทั้ง 11 ที่นั่ง และสำหรับแถวสุดท้ายนะคะ การต้องบอกเลยว่าสามารถไว้ของได้ ถ้าเราแบบว่าไม่ไว้ของจะนั่งเต็ม 11 ที่นั่ง เราก็เลื่อนมาแบบนี้เลย แต่ถ้าเราจะไว้ของนะคะ นี่เราพับที่นั่งเลยนะแล้วก็เลื่อนนะคะนี่การต้องบอกก่อนว่าฮุนไดนะคะเขาใช้วิธีการเลื่อนเบาะนะคะ จะไม่ใช่พับเบาะนะคะ ถ้าตามสเปคของเขาแล้วนะคะนี่การให้ลูกค้าดูเลยสามารถไว้ของได้เยอะเลยนะนี่แล้วจะมีพรมเข้ารูปอย่างดีให้ด้วย อันนี้นะคะ สีเนื้อหรือสีครีมนั่นเองนี่ดูข้างล่างสะอาดมากนะคะ เพราะคันนี้อย่างที่การบอกคือใช้น้อยนะคะ ไม่เพียงแค่100,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สภาพสวยมาก แล้วเวลาถ้าอย่างที่การบอกถ้าเราจะนั่งทั้ง 11 ที่นั่งทำไง ก็เลื่อนกลับมาแค่นั้นเองลูกค้าง่ายมากนี่แค่นี้เราจะเลื่อนแบบว่า1 step ก็ได้ เพราะว่าในส่วนของตัวรางเลื่อนเนี่ยค่ะเขาจะมีเขาเรียกว่าตัวล็อกแต่ละขั้นแต่ละขั้นไว้นะคะ ลูกค้าอยากจะขยับมามากขยับมาน้อยอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วเวลาปิดก็ง่ายนี่เราลงมาแค่นี้เองลูกค้าปิดไปเลยเห็นไหมคะง่ายมากนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าบางท่านยังไม่เคยดูฮุนไดว่าการใช้งานการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะคือภายในโหใหม่มากๆลูกค้าเดี๋ยวการเริ่มกันด้วยการสตาร์ทรถก่อนดีกว่านะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ การต้องบอกเลยว่าเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างเงียบเลยนะคะ ถ้าถามการนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจทั้ง 11 ที่นั่งนะคะนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ สวยมากนะคะ และเบาะเขาเนี่ยจะเป็นลายจุดๆๆเห็นไหมคะลูกค้า การที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะคะ ลูกค้าแบบว่า ขับไปเนี่ยนะคะ มันจะไม่ค่อยร้อนและตรงนี้การต้องบอกก่อนว่าสามารถนั่งได้3คนหรือนะคะ จะนั่ง2คนก็ได้ แล้วเอา ลงมานี่สิ่งที่การชอบมากๆนั่นก็คือตรงนี้นะคะ ไว้ชาไว้กาแฟไว้ของไว้โทรศัพท์อะไรได้เลยนะคะ ตรงนี้คืออเนกประสงค์มาก สมมุติเรานั่งไป2คนสามีภรรยานะไว้ของไว้อะไรได้เยอะจริงๆนะคะ และรถตู้การต้องบอกก่อนว่าทัศนวิสัยการมองเห็นนะค่อนข้างกว้าง เพราะเขาเป็นรถที่ยกสูงและหน้าสั้นขับง่ายมากๆนะคะ การให้ดูตรงประตูเลยนะใหม่มากริ้วรอยน้อยมากๆ เขาจะใช้ตัวหนังนะแล้วก็ตัวพลาสติกสีดำในการที่จะมาเล่นแล้วก็จะมีลายไม้เล็กๆ ตรงประตูจับหรูหรามากๆนะคะ อันนี้ไล่มาตรงคอนโซลเลย คอนโซลจะใช้เป็นคอนโซลสีดำนั่นเองนะคะ สวยมากๆจะมีแอร์แบ็กนะคะ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย ตรงนี้ สามารถที่จะเปิดได้ทั้ง2อันเลยลูกค้า ตรงนี้นะคะเราสามารถจะไว้ของไว้รีโมทไว้อะไรได้เลย และตรงนี้เหมือนกันก็สามารถเปิดได้นะคะ และที่การบอกนะคะว่าคันนี้ปกติหน้าจอการต้องบอกก่อนว่าจะเป็นหน้าจอวิทยุธรรมดานะคะ แต่คันนี้ เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นหน้าจอทีวีของ Pioneer เลยนะคะโอ้โหอย่างดีเลย การต้องบอกก่อนว่า Pioneer ไม่ถูกนะคะ ลูกค้าและจะมีทีวี2จอจะมีจอข้างหน้าแล้วก็จอเพดานนั่นเองนะคะนี่การให้ดู อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะฟังวิทยุก็ได้นะคะ ใส่ CD ก็ได้นะคะ ใส่ USB เชื่อมต่อก็ได้นะ หรือเราจะใส่แผ่นก็ได้เหมือนกันนี่การให้ดูเลยนะคะ เวลาเราจะใส่แผ่นเราก็กดแบบนี้เลยนี่ใส่แผ่นตรงนี้เลยนะคะ HDMI นะคะ หรือบลูทูธหรืออะไรเราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ โหใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ หรือเราจะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธก็ได้ มันจะเป็นระบบสัมผัสนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ การต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะคะจะเป็นแอร์หลังนะคะ ถ้าไปที่ศูนย์เนี่ยแอร์ข้างหลังจะไม่เปิดนะคะ เช่นเวลาเราไปไหนมาไหนก็2คนนะคะ เราปิดแอร์ข้างหลังเลยค่ะ ไปที่ศูนย์นะคะ เพื่อประหยัดพลังงาน แต่ถ้ามีคนที่นั่งข้างหลัง ให้เขาปรับเองนะคะ เรากดไปที่ R เลยค่ะ ให้เขาปรับข้างหลังเอง หรือเราจะปรับให้เขาก็ได้ นี่มันจะขึ้นตามนี้เลยลูกค้า และในส่วนของแอร์ด้านหน้านะคะ นี่จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ก็คือเราสามารถกด auto ก็ได้ ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของพัดลมนะคะ และไล่ลงมานะคะ จะเป็นเสียบ USB ก็ได้ หรือ power outlet ตรงข้างล่างก็ได้นะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นี่โหใหม่มากนะคะ คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นนะคะ โหใช้น้อยมากและสภาพสวยมากๆ อันนี้เขาก็จะบอกเลยค่ะว่าเราเปิดประตูหลังไว้นะคะ เปิดในส่วนของประตูไว้ไม่ได้คาดเข็มขัดเขาจะบอกหมดเลย แต่ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจนะคะ สามารถอ่านคู่มือได้เลยนะคะนี่และอันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ในส่วนนี้อย่างที่การบอกนะคะ มีระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นจำกัดระยะความเร็วอัตโนมัติขึ้นอยู่กับลูกค้าเซตเลย ถ้าสมมติว่าลูกค้าไปไหนไกลๆนะคะ สามารถเซตได้เลยเพื่อที่จะให้เราขับขี่ไม่เหนื่อยนะคะ สามารถคุยโทรศัพท์อะไรได้เลยตรงนี้นะคะ และนี่นะคะการต้องบอกก่อนว่าจะเป็นไฟผู้โดยสารนะคะ ก็คือผู้โดยสารข้างหลังถ้าเราไม่ใช้นะคะ เรากดออกเลย แต่ถ้าเราใช้เรากดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้คนข้างหลังเนี่ยเปิดไฟได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดฝากระโปรงหน้านะคะนี่ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะเติมน้ำมันนะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เติมน้ำมัน และในส่วนนี้จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านั่นเอง พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ นี่ สมมติพับไฟฟ้าเห็นไหมคะลูกค้า เรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่าไปใช้มือผลักที่กระจกบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้ระบบไฟฟ้าเสียได้นะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกกระจกขึ้นลงนั่นเอง นี่นะคะจะเป็นคู่มือโอ้โหมาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ อย่างที่การบอกครบมากนะคะนี่อันนี้จะเป็นคู่มือในส่วนของการใช้งาน Hyundai H-1 และในส่วนอันนี้นะคะจะเป็นคู่มือหน้าจอนั่นเองนะคะ นี่เขามาเป็นกระเป๋าเลย มีรีโมทอะไรครบเลยนะคะ รีโมทของ Pioneer นะคะ ก็คือสามารถใช้งานหรือจะอ่านคู่มือก็ได้ และในส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ Book Service นั่นเอง นี่การให้ดูเลยนะคะโหเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะคะ นี่อันนี้หน้าแรกนะคะ การให้ลูกค้าดูเลยนะคะ เข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะนี่ และระยะล่าสุดที่จะเข้าคือเพิ่งจะเข้าเมื่อเดือน 1 ปี 65 นี่เองนะคะ ลูกค้านี่เพิ่งจะเข้าดูแลศูนย์นี่เองนะคะ ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องเข้านะคะ ก็คือเข้ารอบหน้าได้เลย หรือจะไมล์ที่ 108,000 กิโลนะคะ เพราะอันนี้มัน 98,000 นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเข้ารอบหน้าได้เลย จะเข้าที่ศูนย์ฮุนไดหรือจะเข้าข้างนอกก็ได้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือฟรีประกันป.1 1 ปีเต็มแล้วก็ฟรีค่าโอนนั่นเองนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้นี่คือคุ้มค่ามากๆ ลูกค้าออกรถใช้เงิน0 บาทได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแถวที่ 2 โอ้โหเบาะใหม่มากๆนะคะ คันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นรุ่น Minor Change ตัวโฉมสุดท้ายแล้วของตัว H1 นะคะ แล้ว เบาะนะคะเขาจะเป็น 4 แถวนะคะ แถวที่ 1 แถวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เราสามารถนั่งได้ 4 แถวเลย และความพิเศษของแถวที่ 2 นั่นก็คือสามารถหมุนได้ 180 องศานั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าเอ้ยอยากจะโอ้โหหมุนเบาะให้เข้ากับการใช้งานได้เลยนะคะ แต่จะหมุนได้เฉพาะแถวนี้ก็คือแถวที่ 2 นั่นเอง แล้วเวลาที่เราใช้งานก็ง่ายนะคะ เดี๋ยวการทำให้ดู เราง้างในส่วนของ เบาะแถวกลางนะคะ แล้วก็ให้เขาพับลงไปนะคะนี่ และในส่วนของแถวที่2นะคะเบาะนี้หรือเบาะอันนั้นนะคะ สามารถที่จะหมุนได้2ที่นั่งเลยนะคะ นี่มือขวาเราง้างข้างล่างนะคะ มันจะเป็นที่ง้างแล้วก็หมุนเลยลูกค้านี่ใช้งานง่ายมากนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราจะเลื่อน ไปให้ชิดก็ได้เหมือนกันนะคะ ง่ายมาก แล้วเวลาที่เราทำแบบนี้นะคะ เราก็สามารถขึ้นได้เลยนะคะ มันจะมีมือจับ หรือเราจะจับตรงนี้แล้วก็ขึ้นมานั่งได้เลยนะคะ และการต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงต้อง หมุนเบาะอันนี้ เช่น 1 เรามีเด็กใช่ไหมคะ ใส่คาร์ซีทนะคะ เดี๋ยวนี้รถนะคะต้องมีคาร์ซีทแล้วนะคะ เราให้ลูกนั่งหันหน้ามาหาเราได้เลย เพื่อความปลอดภัยของเขานะคะ เราจะป้อนขนมป้อนนมป้อนข้าวอะไรได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือข้อดี หรือคุณพ่อคุณแม่ที่เดินไม่ได้นะคะ เราก็ป้อนข้าวป้อนอะไรท่านได้ แล้วก็พูดคุยกับท่านให้ท่านนั่ง การบอกเลยว่ามันดีมากและอเนกประสงค์มากนี่ลูกค้าดูเลย แล้วมันแบบว่ามีพื้นที่มากๆนะคะ อันนี้คือข้อดีเลย และอย่างที่การบอกสามารถหมุนได้ทั้ง2เบาะนี้เลยนะคะ และอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะเข้าไปแถวสุดท้ายก็ง่าย เราก็ทำการพับอันนี้ไงคะเหมือนกันนะคะ พับตรงนี้แล้วก็พับอันนี้เข้าไปในแถวที่3ที่4ได้เลยนะคะ มันแบบว่าอเนกประสงค์ใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ และการต้องบอกเลยว่าไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่ามีแอร์ทั้ง ตอนหน้าแล้วก็แอร์3ช่องเลยลูกค้าเห็นไหมคะ3ช่องบวกกันซ้ายขวาเป็น6ช่อง การบอกเลยว่านั่งฮุนไดไม่ร้อนแน่นอน และเรายังสามารถปรับเองได้ตรงนี้นะคะ อย่างที่การบอกถ้าเราเพิ่มไปที่ตัว R ให้ข้างหลังปรับเองได้ก็คือตรงนี้พัดลมอันนี้ได้เลย หรือจะเปิดไฟตรงนี้ก็ได้เห็นไหมคะ โหดีมากนะคะ สว่างไสวมากๆในห้องโดยสารนะคะ และห้องโดยสารเขากว้างมากๆ ลูกค้าสามารถนั่งได้เต็มที่จริงๆ แล้วเบาะใหม่มากๆนะคะ อันนี้เหมือนเขาแบบพับอย่างเดียวเลยนะคะเบาะใหม่มากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่การบอกนั่นก็คือทีวีเพดานนั่นเองโอ้โหใหญ่มากนะคะนี่ เรากด Open ได้เลยแล้วลูกค้าดูจอใหญ่มากนะคะจอนี้เนี่ยการต้องบอกก่อนว่ามันจะลิงก์กับจอข้างหน้าเวลาเราใส่แผ่นใช่ไหมคะใส่แผ่นเล่นเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะเล่นแผ่น CD เหมือนกันแล้วลูกค้าดูอันนี้เป็นของใหม่นะคะการเพิ่งติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะคะแล้วยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะอันนี้คือของใหม่ 100% นะคะสวยมากแล้วใหญ่มากๆการต้องบอกเลยว่าเวลาที่ลูกค้านั่งข้างหลังเนี่ยนั่ง 6-7 คนหรือเป็น 10 คนแล้วได้ดูจอทีวีด้วยโอ้โหบอกเลยว่าดีมากๆนะคะแล้วเวลาเราปิดเราก็กดปิดแล้วก็ง้างปิดเขาเข้าไปได้เลยนะคะแค่นี้เองถ้าจะเปิดก็อย่างที่การบอกแค่นี้นะคะง่ายมากและสำหรับรถคันนี้นะคะเหมาะกับใครบ้างการต้องบอกเลยว่าโอ้โหเกือบทุกท่านจริงๆหนึ่งลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะอยากจะนั่ง10คน11คน12คนการบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆไปในรถคันเดียวนะคะและยิ่งตอนนี้น้ำมันแพงใช่ไหมคะเราไปเที่ยวไหนมาไหนไม่ต้องเอารถไป 2-3 คันเอาไปคันเดียวก็พอและคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซีแค่นั้นเองนะคะบอกเลยว่าได้ทั้งประหยัดแล้วก็บรรทุกคนได้เต็มจำนวนจริงๆและนั่งได้จริงนะคะหรือ2ลูกค้าบางท่านที่บอกอยากค้าขายทำไงเวลาสมมติว่าปกติทำงานประจำใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์หรือแบบว่าวันหยุดอยากจะค้าขายก็ได้เหมือนกันเอาเบาะออกทั้งหมดแล้วก็ไว้ของไว้อะไรค้าขายก็ได้และถ้าสมมติเวลาเทศกาลกลับบ้านอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวก็เอาเบาะมาใส่แล้วก็ไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวบอกเลยค่ะว่ามันอเนกประสงค์มากๆหรือลูกค้าบางท่านบอกอยากแต่ง VIP นะเอารุ่นนี้ไปแต่ง VIP ได้ไหมได้เหมือนกันนะคะลูกค้าบอกว่าอยากจะได้เบาะปรับไฟฟ้าแต่ง VIP แล้วไปส่งลูกที่โรงเรียนหรืออะไรอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะมันอเนกประสงค์มากๆหรือลูกค้าบางท่านบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เดินไม่ได้อยากจะใส่วีลแชร์นะคะเป็นวีลแชร์อัตโนมัติที่สามารถเอาลงเอาขึ้นได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสามารถที่จะถอด2แถวนี้เพื่อที่จะทำวีลแชร์แล้วก็ใส่เก้าอี้ เป็นเก้าอี้แบบว่า VIP ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือการที่การเกริ่นมานะคะ คือลูกค้าจะได้รู้ว่า เอ้ย มันไม่ใช่ว่าสามารถนั่งได้ 11 ที่นั่งแล้ว fix แบบนี้นะคะ มันสามารถใช้อรรถประโยชน์ได้อีกเยอะเลยสำหรับรถตู้แบบนี้นะคะ จะไปเที่ยวทำงานหรือเพื่อคุณพ่อคุณแม่เพื่อครอบครัวเด็กเล็ก ๆ ได้หมดนะคะ และสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกนะคะ ฟรีของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ 200,000 บาท การบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ฟรีทั้งประกันปอน1 1 ปีเต็มฟรีค่าโอนนะ แล้วก็ภายในนะคะ ก็ใส่ทีวี 2 จอมาแล้วมี cruise control ด้วย ภายนอกก็แต่งช่วงล่างมาแล้วนะคะยางใหม่ปี 2021 สามารถทำให้ขับได้แบบว่านุ่มนวลมากๆ และคันนี้ การต้องย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าได้ทะเบียนสวยด้วยนะคะ ทะเบียน 3555 นนทบุรีสวยมากๆ ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มกันให้ไปเลยนะคะ โอ้โห การบอกเลยค่ะว่าของแถมของแต่งจัดเต็มแน่นอนนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะเปิดห้องเครื่องให้นะคะ รถตู้เปิดง่ายมาก เพราะว่าหน้าเขาสั้นนะคะ ไม่หนักด้วยนี่โหห้องเครื่องใหม่มากๆนะอ่ะเข้ามาดูกันเลยค่ะ คันนี้อันนี้นะคะจะเป็นห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าการไล่ให้ดูตัวน็อตเลยนะ อันนี้น็อตเดิมๆไม่มีไขนะคะ อย่างที่การบอกทุกคลิปว่าสีภายในนะคะ ต้องด้านกับสีภายนอกนะคะ แต่ถ้าสีเดียวกันไม่ใช่แล้วมันจะออกด้านๆนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็คือไม่เคยทำสีนะคะ ไม่เคยไขน็อตโอ้โห ที่กันความร้อนใหม่มากนะคะนี่สวยมากๆคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกคือคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซี 175 แรงม้าแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง A2 แล้วนั่นเองนะคะ เครื่อง A2 เนี่ยเขาจะให้เห็นตรงนี้เลยนะว่าเป็นเครื่อง A2 คือลูกค้า หลาย ๆ ท่านสอบถามว่าเอ้ยดูยังไงเป็นเครื่อง A2 นี่ตรงหน้าเครื่องเนี่ยเขาจะเขียนเลยค่ะว่าเป็น A2 นั่นเองนะคะ แล้วเครื่องนิ่งมาก ๆ อย่างที่การบอกรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ เครื่องมันจะนิ่งแบบนี้นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลย แล้วเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อเดือน1นี่เอง นี่การเปิดให้ดูเลย ไม่มีควันขาวนะ ไม่มีไอแบบว่าพุ่งออกมานะ บอกเลยว่าเครื่องสภาพดีมากๆสำหรับลูกค้าที่หาใช้อยู่โหการบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ สภาพสวยมากๆแล้วเวลาปิดก็ง่ายนะคะ เราเอาเสาขึ้นแค่นั้นเอง นี่เวลาปิดง่ายมาก แค่นี้เองนะคะ แล้วก็จับลงไป นี่ง่ายมากๆนะคะ การต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ เป็นรถบ้าน 100%ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ และเป็นมือเดียวจากป้ายแดงด้วย และการขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ 100%เป็นรถมือเดียว แล้วก็เล่มไม่เคยสูญหายนะคะ อันนี้การขอบอกลูกค้าและขอย้ำไว้เลย เพราะลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยคุณการคันนี้แบบว่าเป็นรถประมูลรถโดนยึดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นรถบ้าน 100%นะคะ และสำหรับคันนี้อย่างที่การเกริ่นมาตั้งแต่แรก นั่นก็คือฟรีของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ 200,000 บาทนั่นเอง การบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แต่งทั้งภายในภายนอกมาแล้ว และอย่างหนึ่งนะคะ ยังได้ทะเบียนสวยมากๆ นั่นก็คือ 3555 นนทบุรี การให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ทางรถสวยของแถมของแต่งทะเบียนสวย โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ลูกค้าท่านใดหาอยู่ต้องไวจริงๆนะคะ เพราะคันนี้จะเป็น Hyundai H-1 นะคะ Elite ปี 2020 ไมล์เพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และคันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 1,180,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าต้องไวเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โห ของแถมของแต่งในการให้ไปนี้มูลค่าแบบว่าเยอะมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลย หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่นี่ทำไงง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้เลย หรือร้านการนะคะ จะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เอง อยู่ติดถนนใหญ่เลยหาง่ายมากๆ และสำหรับลูกค้าที่สนใจจะซื้อทั้งสดและก็จัดไฟแนนซ์การบอกเลยว่าง่ายมาก ถ้าซื้อสดโทรเข้ามาคุยกับการได้เลย การดูแลลูกค้า หรือถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ซื้อรถของเราได้ทุกจังหวัดนะคะ และก่อนที่เราจะส่งรถเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสี ฉีดยาฆ่าเชื้อต้องบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยปลอดเชื้อของแถมของแต่งจัดเต็มแน่นอนสำหรับคันนี้ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากๆนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่หาฮุนไดอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะคันนี้มันสวยมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มค่าจริงๆ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ